นะ เดินไปเลย ไม่รู้พบใครมั่งปลานุ <coughs> มัวก็เผลอแล้ว มัวก็เผลอแล้ว โควิดนี้ ไม่รู้ใครอยู่มั่งปลานุ เดินผ่านบ้านใครแถวนี้ ผ่านบ้านน้าอุ พอได้แวะกินข้าว แวะกินข้าวเพื่อได้ข้าวมาจอดรถแกถอยอยู่ ถอยเลยน้อง ถอยเลย เอ้ย ไม่รู้ไปไหนเม็ดคนเว้ย อ๋อ ถูกกับเจ้าของบ้านแล้วกู เล่นบ้านไอ้เต็ดกับไอ้เต็ดมาต้อนรับกูเลยเว้ย ยิ้มเหลี่ยมต้นฉบับ เหยียดผมหนังผีอยู่มาแหลงมั่ง โย่ หมั่นไส้ก็แล้วกู <coughs> ไอ้บ่าว Yes วะ กูไม่ทันถามมุกภาษาอังกฤษที มึง yes แล้ว รู้มาก กูว่าแล้วอย่าแลแต่หนังชาย ให้แลหนังหญิงมั่ง อืดจังมึงนะ ชื่ออะไรวะ ชื่อเต็ด วะ ชื่อเต็ด ตัวไม่ใหญ่ ตัวไม่ใหญ่แต่ว่าไข่เท่าเพื่อน อ๋อ แหม ตัวไม่ใหญ่แต่ไข่เท่าเพื่อน ชีวิตยังมีค่า อย่ามาซ่ากับเดนเต็ดนะ วะ ผู้หญิงถ้าไม่อยากเจ็บจิ๋มอย่ามายิ้มให้เดนเต็ด โอ้ กะเทยไม่อยากเจ็บบงอย่าโก้งโค้งให้เดนเต็ดนะ วะ หรอยจัง มึงอยู่เหมือนรถจักรยานเลย พรือ หน้าถีบเลย ลุงอยู่เหมือนมะพร้าวอ่อนเลย พรือ หน้าเฉียงแหละ มึงอยู่เหมือนหนมวันเกิดเลย พรือ หน้าแขกเลย ลุงอยู่เหมือนน้ำอัดลมเลย พรือ หน้าโค้กแหละ โค้กกับกว่านี้ ก็ดีเกอ ก็ดีเกอ อืด ไปโรงเรียนมั่งไหมมึง ไปแล้ว ไปโรงเรียน ครับ วะ แม่มร้อยเว้ย ไปโรงเรียนแล้ว ไปเรียนวิชาอะไรมั่งนี่ เรียนยุย วะ ได้การบ้านอะไรมามั่งนี่ ก็ปิด 3 วันนี่ ปิด 3 วันได้อะไรมามั่ง ได้มาเยอะแยะ เก่งวิชาอะไรวะเพื่อน ภาษาอังกฤษ วะ เอ็งได้การบ้านวิชาอะไรมา ภาษาไทย การบ้านวิชาภาษาไทยเขาให้ทำไร เขาอีสอบท่อง สอบท่อง ครับ ท่องว่าพรือ ไหนลองซ้อมกับลุงแลก่อน ผ่านไม่ผ่านกูเป็นครูได้นะ เดี๋ยว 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 ปานีหาปานา มองเห็นหมาไล่ปูอยู่ ว้า ไม่ธรรมดา ศิษย์ครูชาย ปาณีวิ่งไปดู มองเห็นปูกัดหมาตาย เล่มน้อยทำงานไป ปานีก็ตกใจโดดน้ำตายในรูปู ไหน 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 ฮัฟ ฮัฟ เต้นกินแผ่นซีดีหนังคิงไหม พอแล้ว หรอยนะมึงนะ เออ บายบาย อ๋อ ลุง เออ นุ้ยมีเรื่องอีถาม ถามว่าพรือ ถามมาเลย เติ้นตอบได้ไหมอ่ะ บายบาย แน่นะ เออ ไปถามว่าไส้เดือนนั้นมีอายุยาวถึงกี่ปี ไส้เดือนมีอายุยืนยาวถึงกี่ปี 3 ปี เพราะมันไม่มีดูกอยู่แต่ในดิน 3 ปีนี่ก็ลุยแล้ว ผิด ไส้เดือนมีอายุ 5 ปีเอาดะ เออ หมาอยู่ได้ ไส้เดือนมันไม่เย็ดทำไมไร มันอยู่ได้ 5-6 ปี ผิด ไส้เดือนมีอายุยืนได้กี่ปี 30 วัน มึงรู้พรือไส้เดือนมีอายุยืนยาวแค่ 30 วัน ถ้ามันอยู่ไปถึง 40 วัน เขาจะเรียกมันว่าไส้เดือนกว่าๆ อ๋อ กูเค้กตายจริง บ้าครันกูเลย รู้ทุกเรื่อง ภาษาอังกฤษได้ไหมนี่ อ๋อ บายบาย วะ เหมือนสวัสดี Hello อุ้ย หรอยกว่าป่ะ สวัสดี Hello ควาย Buffalo อ๋อ ส้มแป้นเล็กกว่าส้มโอ ส้มแป้นเล็กกว่าส้มโอ ภาษาอังกฤษนี่กูได้เหมือน สวัสดี Hello สวัสดี Hello ก๋วยเตี๋ยว เย็นตาโฟ เจ็บพุงเยี่ยว ไปประโด ไปประเนย ไปหน้ารถนั่งโด เก่งหลายเรื่องกูเลย อ๋อ นี่มึงรู้ตั้งเพ รู้เพ ภาษาอังกฤษเหมือนกับว่า สวัสดี Hello อ๋อ ควาย Buffalo พ่อลูกโป พ่อลูกโป แม่ลูกพายโป กูเรียกภาษาอังกฤษนี่กูยับเข้าใจแล้ว มึงอะหลานโป กูแค่ตายจริง กูแหละ บ้าครัน ภาษาอังกฤษนี่มึงเฉน อ๋อ บายบาย ลุง ถ้าเติ้นบอกมานี่ผมบายบายเลย โอ้วะ เหมือนสวัสดีปีใหม่ Happy New Year วะ ที่รักของฉัน My dear โอ้ ลูกระเบิดนิวเคลียร์ ขึ้นควน เปลี่ยนเกียร์ เปลี่ยนเกียร์ เย็ดแม่มภาษาอังกฤษนี่กูก็เอาเข้าใจแล้วเว้ย อ๋อ ขึ้นควน เปลี่ยนเกียร์ ทำไมตัดยางเมียไม่หุงข้าว ภาษาอังกฤษว่าพรือ เช็ดเมีย อ๋อ ตายอยู่ที่จริงกว่าผ้ากันชัดเมีย เออ หรอยกว่าผ้า ภาษาอังกฤษยังจำปะนี้ลุง ภาษาอังกฤษ เออ ให้จะจำไว้เลย มันมีสระอิงกับสระเออ จำเป็นหลัก ว้า สระอิงกับสระเออ จำเป็นหลัก ครับ เหมือนว่ายน้ำ swimming ว้า กำลังทำ doing กำลังเดิน walking กำลังวิ่ง jogging เครื่องบิน Boeing ถ้าสมมุติว่าเราได้เนื้อหมูมาติดมันสักนิด ภาษาอังกฤษว่าพรือ คั่วกลิ้ง คั่วกลิ้ง กูยับอีเข้าใจแล้วเว้ยทีนี้ เอ้ย อ๋อ สระอิงนะ เอ๊ะ ถึงมันมีสระใด เออ สระเออ อ๋อ สระเออ เหมือนกับคนขับรถ โชเฟอร์ วะ คุณครู teacher ช่างตัดผม barber พระในวัดอะ เหลืองเออเฮอ เหลืองเออเฮอ แหลงไอ้ดังเขาเลย พระชัดกับจอบเลยกูว่า อ๋อ หรอย ถ้าสมมุติว่าพ่อ father แม่ mother พี่สาว sister โอ้ พี่สาวนี่ sister sister ถ้าสมมุติว่าเราเดินไปหลังบ้าน เราเห็นพี่สาวกำลังนั่งซักผ้า แต่ว่าแกนั่งผิดผ้าอยู่ กางเกงในไม่ใส่ เราไปบอกพี่สาวเราว่าผ้าถุงตกท้องช้าง ภาษาอังกฤษว่าพรือ กูว่าแหน่งไปเลย ตอบไม่ได้ ไม่อยาก ไม่อยาก ไม่อยากครับ อ๋อ ว่าพรือ Hello, sister, sit down please. โอ้โห หีเบ้อเร่อเท่อ เย็ดแม่ รู้หลายเรื่อง กูชัดตายจริงเด็กนี่ กูแปลงร่างฮิตหมุนไม่ได้ กูไม่ตำรัก ไม่ได้เล่นหรอกเจ้า กูว่าไอ้หมุนรูปเองดีกว่า ไอ้รูปเปรตไร รู้ทุกเรื่อง โอ้ ลุง ไซ อันเติ้นทำอะไรนี่ แกพุงไอ้เป็นลายเป็นลาย โอ้ กูสักกูเลย นี่ลุงสักกันเหรอ อ๋อ กูสักของกู ลุงสักอะไรมั่งอ่ะ แขนขวาสักทรงองค์นารายณ์ หุ้ย แขนซ้ายสักชาติราชสีห์ ว้าว ขาขวาหมึกสักพยัคฆี หุ้ย ขาซ้ายสักหมีมีกำลัง เฮ้ย ที่หน้าอกสักพระโมคคัลลา ว้าว ภควันปิดตาอยู่ข้างหลัง เฮ้ย ที่ข้างๆ องค์ลงอักขระนะจะงัง ว้าว หน้าผากฝังเหล็กกล้าเพชรตาแมว ว้าว หรอย แต่นุ้ยสักกันลุงเอ้ย วะ มึงนี่สักกัน ครับ สักอะไรมั่งของมึง ที่หน้าอกสักไวท์ไอรอนแมน อู้ ที่สองแขนสักโดเรมอนนอนห้อยขา ว้าว กลางแผ่นหลังสักกัปตันอเมริกา เฮ้ย ที่หูขวาสักมิกกี้เมาส์นอนเกาวาฬ ว้า ที่หน้าอก กลางอกสักทอมแอนด์เจอรี่ เฮ้ย ใต้สะดือนี้นะสักมังกรนอนเป็นฐาน ว้า กลางกบาลสักพญาหนุมาน ที่เคยเชิงกรานไม่อยากจะสัก ทำไมอะ อยาก fuck you <laughs> Fuck you fuck you fuck you กูตีตายจริงกว่าป้า เฮ้ย แม่มันไอ้เปรตนี่ทำไรไม่ได้ กูว่ารูปไอ้ขาด รูปกู กูชัด เย็ดแม่ รูปช่างกองขาดสามท่อนมาแล้ว ไอ้โรเพื่อน ไปแต่ไป ครับ ลุง เออ ท่านชื่อพรือพ่อลุงพูน เย็ดแม่ ชื่อพรือพ่อลุงพูน มันถามบ้าๆ เออ ไปละ น้องเดินสักพักเพื่อปราณีพบแม่หม้ายสักคนไปเลยที่ เออ น่ารักเพเลยแม่ครัวงานนี้ ไปเลยที่ ไอ้เหี้ย พบเนื้อคู่เขาแล้วกูปลาปลิวไหมวะ ลุงติงชัดตายแกโรเล่รำวงอยู่ พอเมาเต้นหรอยกัน ลุงติงเราอัน หรือว่าปลาเอียน ไม่ใช่นี่กูว่า หรือว่าปลาทั่ว แต่นี่แน่นอนกันเลย ลักษณะนี้ปลาท่าแน่นอนแล้วนะ รู้เสียงอยู่พรือ กูไม่อ้อนท้ากันที สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ไอ้ยา หรอยเว้ย อยู่งามจัง ชื่ออะไรเนี่ย ชื่ออมราค่ะ ไอ้ยะ ชื่อคล้องกับพี่เลย พี่ชื่ออะไรอะ อัมพฤกษ์ครับ ชื่อแรกก็เดินไม่ได้แล้วกู ผิดพลาดชาติ มีแควนหรือยังอะเนี่ย ยังสาว ยังบริสุทธิ์ ปราศจากเรื่องกิเลสเศร้าหมองทั้งหลาย ไอ้ยา ดีเลยมาพบกับพี่ ทำไม พี่ก็ตรัสรู้ถูกถ้วนดีแล้ว เดี๋ยวเราไปอีเมสักกะรีกันนู่น หลังโรงเรียนนู่น ได้กูอีปีนี้ต่อเดียว ไอ้ยา น่ารักจังเลยเนี่ย ค่ะ ชอบไหม ชอบ ไอ้ยา ตั้งแต่น้องเลิกกับผัว น้องไม่เคยชอบใครเลย เมื่อมาเจอพี่ ไอ้ยา แลหนุ่มเลิกกับผัวตั้งเท่าไรแล้ว ไม่เคยชอบใคร มาชอบกู เลิกกับผัวกี่ปีแล้วน้อง แรกวันเย็นนี่ค่ะ อ๋อ มันก็ทนเอาจังแล้วกูว่า ได้กูแน่นอน พี่จะขอจีบเธอได้หรือไม่ ได้ค่ะ ไอ้ยา ถ้าอยู่เมืองนอกพี่จะซื้อของไปเอาใจ แต่ตอนนี้อยู่เมืองไทย เอาไปแค่ I love you แน่นอนได้กูตอนเนี้ย เอ้ย น้องจ๋า ค่ะ I คำแรกให้เธอเป็นเจ้าของ ว้าว Love คำสองให้เธอเป็นของขวัญ ว้าว You คำสามให้เธอเป็นรางวัล I love you รวมกันฉันรักเธอ ได้กูแน่นอน ฉันเชื่อได้ลุงริน เออ นุกไปนะ ไอ้ยา น้องจ๋า ค่ะ ไม่ต้องเติมให้เต็มหรอก ล้างให้หายเค็มก็พอ หรอยกว่าผ้า ตาหัดจำแล้วเลยแคปชั่นกู กูบอกไว้ น้องจ๋า ค่ะ พี่ไม่มีหรอกรถเบนซ์ พี่มีอะไร พี่มีแต่ผ้าเบนซ์ เอาไหม เรียบร้อย อุบาทว์สักนิดก็ไม่พรือ เสร็จหนังปิ๊กกู น้องจ๋า ค่ะ พี่ชอบเธอจังเลย อุ้ย ไหนลองนับ 1 ถึง 5 สิ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ครบยัง ครบแล้ว ครบแล้วเธออย่าเลิกนะ เรียบร้อยได้กูตัวเดียว เรียบร้อยเดียว ไหนพี่ลองนับ 1 ถึงล้านสิ นับทำไมอ่ะ 1 ถึงล้าน นับแล้วก็ไม่ครบ นั่นสิ นับทำไมอ่ะ นับแล้วก็ไม่ครบ อ๋อ หลุดรอบชาติ ผมแพ้เลยกู นี่พี่ยังไม่มีเมีย อ๋อ พี่ยังบริสุทธิ์ปราศจากเรื่องกิเลสเศร้าหมองทั้งหลายเหมือนกันแหละ ถ้าพี่ยังเมียแล้วคว้าฝาบอมไปเลย พี่ไม่เคยยุ่งเรื่องพันนั้นนะ พี่ยังเวอร์จินอยู่ เฮ้ย ชาติเปรต ชาติอุบาทว์ กูให้มาซื้อนมลูก มาเที่ยวยืนจีบสาวอยู่ไอ้เปรตนี่ ชาติไอ้ตายโหง ไอ้อุบาทว์ ผู้ชายพันนี้ทุกคน แล้วมันพันพรือ คือผมมัน มึงหยุดได้เลย มึงใช้เป็นคนพันนี้ คือว่าไม่ต้องแหลง กูละหมดความรู้สึก ลูกสามคนแล้ว คือผมไม่ต้องพูด ไอ้เปรตนะ ไอ้อุบาทว์ ได้ผัวกับมึงกูแย่งกับเหล็กขูดดีหวา คือผมไม่ต้องพูด เปรต คือผมมีถามว่าเธอนั้นใคร อ๋อ โทษทีค่ะ นึกว่าผัวฉัน